สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tarot Abundance by Apinya ค่ะ ก็เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ ร้อนๆขออภัยค่ะเพื่อนๆ อ่า ตายแล้ว ตายแล้ว มีเศษ อ่ะ ขออนุญาตคารวครูบาอาจารย์เพื่อนๆทุกท่านด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่คะ เป็นไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณราชาค่ะนะคะ เป็น เป็นไพ่นี้นะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของทุกทุกท่านด้วยค่ะ ไพ่เป็น random นะคะ แล้วก็เป็น timeless ค่ะ ไม่ได้เลือกกาลเวลานะคะ ขออนุญาตคารุครูบาอาจารย์ของเพื่อนๆทุกท่านด้วยค่ะ ไพ่ท่านท้าวเวสสุวรรณราชา ท่านอ่าเป็นเป็นของท่านอาจารย์ภูมิภูมิสิริวิสุขเรนะคะ ท่านบอกว่าเป็นตำรับศาสตร์แห่งพยากรณ์ หนึ่งเดียวในปัตตภีนั้นหนังสือท่านว่าอย่างนั้นนะคะ ท่านไม่มีกล่องอะค่ะ มาเป็นถุงผ้าค่ะ ว้าว เพื่อนคะ ท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราชค่ะ มาใบแรกเลยนะ ท่านท้าวเวสสุวรรณเคยเล่าให้เพื่อนฟังว่า ท่านเป็นเทพผู้เป็นใหญ่ในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ท่านเป็นเทพผู้คุ้มครองโลกมนุษย์และเจ้าแห่งทรัพย์ ชาวจีน นับถือท่านเรียกเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภหรือไฉสิงเอี้ยนะคะ ดีงามมากเลยสาธุอ่าจะสิ้นปีแล้วเพื่อนๆชาวช่องทั้งหลายตอนนี้ก็พยายามเข้าไปทำงานใน TikTok ด้วยค่ะเพื่อนๆก็จะเหมือนกันใน YouTube เลยเพราะฉะนั้น ก็ รบกวนเพื่อนๆทั้งหลายติดตามทั้งสองช่องทางด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ผู้ส่งสาร ได้เติบโตไปด้วยกันกับเพื่อนๆค่ะนี่เอ่ยถึงท้าวจตุโลกบาลท่านก็มา ท่านก็มาวันนี้มีมังกรของลูกรักเผอิญว่าลูกชายเมื่อวานไปเดินเมย่า แล้วก็ แบตเขาหมดเขาฉลาดมากเลยเขาอยากจะ เขาอยากจะชาร์จแบตก็เลยไปขอซื้อขอซื้อมังกร ทรี ดี ของพี่เขาแล้วก็ขอชาร์จแบตไปด้วยน่ารักนะ ก็ขอพลังบุญพลังบวกจงมีแด่เพื่อนๆ ในที่ทุกสถานและในการทุกเมื่อด้วยนะคะ เบื้องบนมีสิ่งใดจะบอกผ่านพลังงานไพ่ ท่านท้าวเวสสุวรรณราชาในวันนี้ อืมเราเห็นพลังงานของท่านท้าวจตุโลกบาล สิบแปด ท่านท้าวเวสสุวรรณมหาราช สิบ สิบสาม เดี๋ยวนะ เราเอา ไม้ขดอ้ออยู่นี่ <laughs> ค่ะ ก็ เบื้องบนน่าจะ เหมือนมีคำตอบให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะว่า พลังงานในช่วงนี้เป็นพลังงานที่ เทพเทวามาช่วยเหลือ จะมี เสด็จ เสด็จเทวธรรมสภา บุตรสบก พยศ คุยหกะยักษา ทัพพระยาอสุราสูร ท้าวเทพา ทิบดี เหมือนเป็นปัญญาสองภพค่ะเพื่อนๆ คือมันเป็น พลังงานที่ผสานกัน เป็นการสื่อการรู้เท่าทันตนเอง ท่านบอกถึงความสงบการปล่อยวาง ท่านบอกถึงความตั้งมั่นในคุณธรรม เป็นปัญญาที่ที่เกิดจากการภาวนาค่ะเพื่อนๆ เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตและเชื่อมต่อด้วยจิตวิญญาณขั้นสูง ที่ถ้าจะพูดถึงฝ่ายโลกท่านบอกว่าแสดงถึงความสามารถในการสร้างความมั่นคง การบริหารทรัพย์ การตัดสินใจอย่างมีสติ เรียกว่าใช้ปัญญาค่ะ ไปต่อยอดให้เกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม เพราะสองงานสองพลังงานนี้ทางโลกทางธรรมรวมกันเนี่ย ไม่ได้สุดโต่งด้านใดด้านหนึ่ง เพื่อนๆไม่ได้หลงวัตถุจนลืมหัวใจ ไม่ได้ยึดธรรมจนละเลยละเลยความจริงของทางโลกไปอะค่ะ เรียกว่าคือพลังของผู้ที่เข้าใจชีวิตใช้สติเป็นเข็มทิศ ใช้ปัญญานำทางทั้งภายในทั้งภายนอกอะค่ะ เรียกว่า อืม เป็น เป็นรหัสพลังงานที่บรรจบบรรจบกันในในเรื่องของบารมีเนาะ เพราะว่า อนันตจักรวาลนะคะ ได้ส่งพลังบวกสองมิติจริงๆ คือถ้าปัญญาธรรมที่บอกคือวิมุตติมรรคอะสังเกตได้จากองค์พระพุทธรูป องค์พระปฏิมา องค์ภาพที่ ที่สื่อถึงจิตวิญญาณที่ประดิษฐานเป็นประธานนะคะนะคะ ท่านสื่อถึงความสงบ ท่านสื่อถึงการรู้แจ้งด้วยปัญญา ปัญญาอันบริสุทธิ์ด้วยค่ะ ที่เป็นเครื่องนำทางชีวิตที่ทำให้เพื่อนๆมีสติในทุกๆการตัดสินใจอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ท้าวจตุโลกบาลที่ปรากฏหรือท้าวเวสสุวรรณหรือเหล่าเทพผู้พิทักษ์ที่เราเห็นน่ะนะคะ ท่านสื่อถึงการบริหารจัดการชีวิตที่จะปกป้องคุ้มครอง ท่านจะดึงดูดความมั่งคั่งอย่างมีคุณธรรมนะคะเพื่อนๆ เราก็ต้องซื่อสัตย์มีคุณธรรมเช่นกันนะคะ เราถึงจะได้รับ เพราะฉะนั้นปัญญาที่ขับเคลื่อนในการหน้าที่การงานหรือการเงินให้เจริญรุ่งเรืองอะค่ะ เราทำสิ่งใดเราจะได้สิ่งนั้นค่ะนะคะ เพราะฉะนั้น เบื้องบนท่านเมตตาอยู่แล้ว การที่เพื่อนๆเป็นคนดีอยู่ อยู่ในคุณธรรมคุณงามความดีอะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นท่านก็ประทานอย่างแน่นอน เอ่อ เรียกว่าพลังงานตรงนี้มันเป็นพลังงานที่เบิกบานนะคะ งดงาม เรียกขอให้เพื่อนๆได้เปิดรับพลังงานของท่านร่วมกันนะคะ ก็ขอบพระคุณทุกท่านค่ะ มารับพลังงานอันเป็นมงคลในวันนี้นะคะ แล้วก็ช่วยกันเติมเต็มกำลังใจให้กันและกัน มีง้อ มีแง่คิดดีๆ มีธรรมะมา มาเสริมซึ่งกันและกันนะคะ ช่วยกันร่วมเป็นส่วนหนึ่งค่ะ เพื่อนๆที่คอมเมนต์ทุกท่าน เพื่อนๆที่ติดตามหรือมารับฟังทุกท่านค่ะ ท่านคือส่วนหนึ่งของการสร้างสังคมแห่งปัญญาค่ะ ท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์ส่งต่อพลังงานนี้ พลังงานบวกออกไปให้ไพศาล เรียกว่าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณเช่นกันค่ะ การพูดคุยแลกเปลี่ยนการได้เรื่องราวดีๆ ได้กำลังใจซึ่งกันในทุกคอมเมนต์ทุกข้อความของท่านค่ะ คือพลังใจอันล้ำค่าเลยนะคะ ที่จะทำให้เราอะค่ะ ได้ก้าวเดินไปพร้อมกันบนเส้นทางแห่งความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่แห่งนี้ ขอบพระคุณนะคะ ขอให้เป็นวันที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความสุขทุกๆวันค่ะ สวัสดีนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย